นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ มาคุยกันเรื่องบาปบุญคุณโทษกันหน่อยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของลุงป่วนซึ่ง แกมีอาชีพขับรถรับจ้าง รถสองแถวใครจ้างไปไหนแกก็ไป วันนั้น ลูกแกตะโกนเรียกพ่อพ่อมีคนเข้ามาเรียกแล้วพ่อตอนนั้น 3 โมงเช้าเอง ลุงป่วนแกนอนอยู่ห้องข้างบนกำลังคิดว่าจะนอนเอาแรงสักงีบหนึ่งมันก็น่าจะดีเพราะว่าตื่นนอนตั้งแต่เช้ามืดไปขับรถรับคน มีอะไรล่ะเองถามเขาดูดิ ลูกสาวก็บอกเขาจะมาจ้างรถไปขนของอะพ่อ ถ้ามาหารถก็ต้องลงไปคุยนั่นหมายถึงเงินนี่ สองแถวคันเล็กๆของแกก็ยินดีบริการเต็มที่ปรากฏว่า คนที่จะมาจ้างเนี่ยเป็นคนรู้จักกัน ไม่อยู่ไม่เหยอะมันแล้วไอ้คนชิบหายนี่ยังไม่ทันจะคุยอะไรกันเลยด่าเปล่าเปล่า แต่ไม่ได้ด่าลุงป่วนหรอกด่าใครอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วยอ้าวเดี๋ยวที่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยนะมาถึงก็ด่ากันขโมงโฉงเฉงเดียวก็ผัวฉันนะสิลุง ไม่อยู่กับมันแล้วไปขนของหน่อยเถอะจะเอาสักเท่าไหร่ ขนไปไหนล่ะก็ไปหมู่บ้านก้าวพัฒนาแค่เนี้ย มันต้องมีคนไปยกของด้วยนะฉันยกไม่ไหวหรอกของนิดเดียวลุง ไม่เอาอะไรแม่งไปหรอกมีแต่เสื้อผ้าโต๊ะรีดผ้ากะละมังซักผ้านอกนั้นทิ้งให้แม่งเอาไว้นั่นแหละ อย่างนั้นเหรอแล้วจะให้เท่าไหร่อ่ะ200ไปไหมลุง ขอสักอีก50ก็แล้วกันแหมลุงเอาอีกตั้ง50เลยเหรอ อ่ะไปก็ไป ไปส่งที่หมู่บ้านนั้นเป็นบ้านชั้นเดียวไปอยู่กับญาตินะหล่อนคุยไว้อย่างนั้น ผู้หญิงคนนี้ก็ยังสาวอยู่แม้ว่าจะสาวไม่มากก็ตามแต่หน้าตาก็พอไปวัดได้ หล่อนเล่าว่าสามีนะไม่เอาไหนมีปัญหากันแต่ก็ไม่ได้บอกว่าปัญหานั้นเป็นปัญหาอะไร ทีนี้หน้าที่ของแกก็แค่ส่งให้ถึงที่หมายโดยเรียบร้อยแล้วก็รับเงินขับรถกลับถึงบ้านก็ได้พักผ่อนนอนงีบหนึ่งอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ พอบ่ายๆก็ออกรถอีกรอบหนึ่งจอดอยู่ที่หน้าหมู่บ้านใต้ต้นไทรรอผู้โดยสาร ปรากฏว่าผัวของผู้หญิงคนนั้นมาแล้วหน้าดำคล้ำเครียดมาเลยทีเดียว ซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาพอเห็นลุงป่วนก็ตรงรี่เข้ามาเหมือนเด็กเห็นขนมไม่มีผิด ลุง ลุงเอาเมียผมไปไว้ที่ไหนอ่ะอ้าวกูจะไปรู้เหรอก็ลุงไปส่งอ่ะอ้าวรู้ได้ไงว่าเขาไปส่ง คนข้างบ้านบอกว่ามันไปรถลุงพาไปหน่อยสิ แกยังไม่ทันตอบอะไรเรื่องอย่างนี้มันยากอยู่ผัวกันเมียกันก็จริง แต่ถ้า พาผัวมันไปตามเมียแล้วเมียเกิดไม่พอใจด่าเอาก็ยุ่งตายเลย เดี๋ยวข้าไปแล้วเมียเองจะว่าไงอ่ะ ไม่ว่าไงหรอกมันงอนนิดหน่อยเท่านั้นแหละ เดี๋ยวมันด่าข้าไม่ด่าหรอกถ้าด่าผมรับเองไปลุงไปเอาเท่าไหร่300ไกลหรือลุง ไปหรือเปล่าวะไปสิลุงไม่ไปแล้วจะเจอได้ไง ลุงป่วนก็เลยพามันไปผัวเมียเจอหน้ากันผู้หญิงก็ต่อว่าต่อขาน ฝ่ายชายก็ยอมรับผิดทุกอย่างเถียงเสียงอ่อยอ่อยพอเป็นพิธี ผลสุดท้ายสองผัวเมียก็ช่วยกันขนของกลับเขาก็บ่นว่าเมียไม่น่าหนีมาเลยทำให้ต้องเสียเงินเสียทองค่ารถเปล่าๆตั้งหลายร้อย ลุงป่วนก็อยากจะบอกว่าไอ้เรื่องอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องธรรมดา ผัวกันเมียกันมันก็ต้องกระทบกระทั่งกันอย่างโบราณว่าลิ้นกับฟันนั่นแหละ ส่วนไอ้เรื่องเสียเงินน่ะมันต้องเสียอยู่แล้วทะเลาะกันบ่อยๆหนีกันบ่อยๆง้อกันบ่อยๆ แล้วก็มาจ้างรถลุง ก็จะเป็นการดีกับกิจการรถสองแถวรับจ้างของแกเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวแกคิดอย่างนั้น แกก็ขอบใจสองผัวเมียหลังจากรับเงินเป็นที่เรียบร้อย แต่ผัวก็ส่ายหน้าเมียก็ยิ้มสดชื่นที่ผัวไปง้อกลับบ้าน สีหน้าต่างจากตอนไปจ้างรถพาหนีเหมือนกับฟ้ากระดินเลยทีเดียวแหละ ลุงป่วนก็ฟังข่าวว่าพวกเขาจะทะเลาะกันอีกหรือเปล่าก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็ดีแล้วอยู่กันยืดยืดอยู่กันนานๆนี่ยังไม่มีลูกนะถ้ามีลูกในเรื่องมันจะเยอะยิ่งกว่านี้อีก ลุงป่วนไม่เคยคิดว่าเรื่องนี้มันจะกลายเป็นเรื่องกรรมเรื่องเวรขึ้นมาได้แต่ว่าไม่ช้าไม่นาน ก็มีเรื่องของสองผัวเมียคู่นี้มาสู่ความรับรู้ของแกอีกแล้ว ได้ยินว่าเขาสองคนมีปัญหากันอีกคราวนี้ถึงกับลงมือลงไม้เลือดตกยางออก คนที่ต้องโดนหามเข้าโรงพยาบาลก็คือฝ่ายเมียนั่นแหละโดนผัวเตะซะสลบเลย คนที่มาเรียกรถแกไปรับเพื่อพาไปหาหมอก็คือไอ้เจ้าผัวตัวดีเจ้าตีนโหดนั่นแหละ อาการเมียเขาน่าเป็นห่วงแต่พอถึงมือหมอแล้วก็หมดห่วงไปได้เยอะ แต่ผลการรักษาก็ไม่ดีนักเพราะว่าเมียเขากลายเป็นคนหลงหลงลืมลืมเลอะเลอะเลือนเลือนไม่เหมือนเมื่อก่อน เคยช่างพูดช่างคุย พอออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ดูเสื่องเสื่องนึกอะไรไม่ค่อยออกจำ ลุงป่วนก็เกือบไม่ได้ทั้งที่เคยพูดเคยคุยหยอกเย้ากันสนุกสนาน เปลี่ยนเป็นคนละคน อย่างนี้เป็นผลมาจากการโดนซ้อม ลุงป่วนก็ถามคนเป็นผัวว่าแล้วจะทำยังไง เขาก็ได้แต่ส่ายหน้าบอกว่าสงสารเมีย ลุงป่วนก็ถามไปว่าไปทำรุนแรงก็ทำไมล่ะ เขาก็เล่าว่าจับได้ว่าเมียมีกิ๊ก อะไรอะกิ๊กอะไรตอนนั้นไอ้คำนี้มันยังใหม่อยู่ เขาก็บอกว่าเขาสงสัยว่าเมียจะมีชู้เพราะแต่งหน้าแต่งตาแต่งตัวสวยออกจากบ้าน ถามว่าไปไหนก็ไม่ยอมบอกก็เลยทำให้เขาหงุดหงิดใจเป็นอย่างยิ่ง แอบติดตามดูก็เลยเห็นว่านัดพบกับผู้ชายหนุ่มๆคนหนึ่งอายุน้อยกว่า ทำให้เขาปราดเข้าไปแสดงตัวพอทั้งสองคนเห็นเขาเท่านั้นรีบเผ่นหนีกัน เขาตามไม่ทัน หนีไปเลยทั้งสองคนเขาตามหาจนอ่อนใจแล้วก็กลับบ้านรอที่บ้าน เมียเขาก็ไม่กลับ2 คืนก็ยังไม่โผล่3 คืนก็ไม่เห็นแม้แต่เงา รออยู่7 คืนถึงได้กลับมา พอกลับมาเจอหน้ากันก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงรีบซักไซ้ไล่เลียงทันที เมียก็บอกไม่มีอะไรคนรู้จักกันเท่านั้นแหละอ้าวแล้วทำไมต้องหนีด้วยล่ะถามอย่างนั้น ก็ได้รับคำตอบว่าก็ตกใจอ่ะกลัวจะโดนทำร้าย ให้สาบานก็ไม่ยอมสาบานมีปากเสียงทะเลาะกันหนักเข้าเมียก็โพล่งออกมาว่ามีชู้แล้วทำไมไม่เห็นจะเสียหายอะไร เท่านั้นนะเขาบอกก็ขาดสติไปหมดนะ หน้ามืดหูอื้อไปหมดกว่าจะรู้ตัวก็ตอนที่เมียกองอยู่กับพื้นเรียบร้อยแล้ว เรื่องมันเป็นอย่างเงี้ยลุงถ้าเป็นลุงลุงจะทำไงอ่ะ มันก็หนักหนาสาหัสพอสมควรเลยทีเดียวสิ่งที่เขาเจอมานั่น ถ้าหากว่าแกเป็นอย่างเขาก็คงจะลืมตัวไปเหมือนกัน แต่เรามันแก่แล้วคงจะไม่ทำอะไรถึงขนาดนั้นน่ะ ลุงป่วนก็ถามไปแล้วผู้ชายคนนั้นเป็นยังไงบ้างล่ะไอ้ที่ว่าชู้อ่ะ เขาก็บอกไม่ได้ข่าวมาเลยยังไม่รู้ว่าหมอนั่นเป็นใครเพราะเมียไม่ยอมเปิดปากบอกอะไรเลย ส่วนเมียเขานะยิ่งนานวันก็ยิ่งจะความจำเสื่อม พวกพ่อตาแม่ยายก็จะเอาเรื่องที่ไปทำลูกสาวเขาถึงขนาดนั้น แต่เขาก็ยอมรับผิดในสิ่งที่ได้กระทำลงไป สาบานว่าจะเลี้ยงดูหล่อนไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ไม่มีวันจะทอดทิ้งกันเพราะว่าเขารักเมียคนนี้มาก ทำให้พ่อตาแม่ยายต้องเงียบไป จริงๆแล้วลูกสาวของเขาก็ผิดที่ทำตัวเสื่อมเสีย เขารู้ตอนหลังว่าชายชู้ของเมียของเขานั้นแท้จริงก็คือไอ้หนุ่มที่เคยทำงานกับเมียมาก่อนอยู่ที่ทำงานเดียวกัน ก่อนที่เมียจะออกจากงานมาแต่งงานกับเขาเนี่ย คนที่บอกก็คือเพื่อนของเมียที่พอจะรู้เรื่องนี้อยู่บ้าง คนนั้นเขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนี้ผู้ชายคนนั้นก็อยู่ในสภาพพิการขาเป๋เพราะมอเตอร์ไซค์ล้ม ใบหน้าหล่อๆนี่เสียโฉมไปแถบนึงตาข้างนึงก็มีปัญหามองไม่เห็นต้องผ่าตัดอยู่จะดีหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ เขาก็เล่าให้ฟัง ลุงป่วนก็นึกว่าเอ๊ะนี่มันเป็นกรรมของไอ้เจ้ากิ๊กหรือว่ายังไงกันล่ะนี่ ส่วนตัวของไอ้เจ้าตัวผัวเนี่ยซ้อมเมียจนสมองฟั่นเฟือนกรรมก็ตามเล่นงานเขาเช่นเดียวกัน นั่นก็คือวันหนึ่งเขาข้ามถนนแล้วรถมาเฉี่ยวชนจนร่างหมุนคว้างล้มคว่ำไปรถคันหลังมาก็ทับที่หัวไหล่ทำให้แขนของเขาเสียไปข้างหนึ่ง ตกลงว่างานนี้แต่ละคนล้วนอยู่ในสภาพที่ไม่สมประกอบ ไม่ว่าผัวหรือเมียหรือว่าชายชู้ก็ตาม ถ้าใครสงสัยว่ากรรมมีจริงหรือเปล่าก็ขอให้เอาเรื่องนี้ไปคิดทบทวนดู ดูไปแล้วไม่น่าจะเป็นเรื่องเป็นราวของเวรกรรมแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่น่าคิดเป็นอย่างมากเลยทีเดียวล่ะครับ ชีวิตของผกานี่ถ้าไม่เล่าไม่มีใครรู้เนี่ย ว่าเธอเนี่ยระกำช้ำชอกแค่ไหนมีคนด่าใส่หน้าบ่อยบ่อยๆอีบ้าอีซกมก เขาไม่รู้หรอกว่าเธอมีความเจ็บปวดเหมือนกับคนอื่นๆชีวิตของเธอมันผิดพลาดมาตั้งแต่เกิดหรือตั้งแต่ก่อนจะออกมาเห็นโลกซะด้วยซ้ำ ผกานี่ไม่เคยรู้จักหน้าพ่อตั้งแต่เกิด ไม่มีพ่อมีแต่แม่แม่ก็ไม่เหมือนแม่คนอื่นเพราะว่าแม่น่ะสติไม่ดีอยู่ที่จังหวัดหนองคาย แม่เป็นสาวแล้วถูกผู้ชายข่มขืนจนกระทั่งตั้งท้องคลอดออกมาเป็นผกา ผกาจับหน้าแม่ไม่ได้แม่ตายหลังจากที่แกเกิดได้ปีเดียว คนที่เลี้ยงดูผกาต่อมาก็คือยายที่เจ็บป่วยกระเสาะกระแสะ3 วันดี4 วันไข้อยู่กัน2 คนในกระท่อมมุงหลังคาด้วยเศษสังกะสีเก่าๆที่หาได้ก็เอามาปะมาซ้อนกันไว้พอคุ้มแดดคุ้มฝน แต่เวลาฝนตกหนักๆมันก็รั่วเปียกมุ้งเปียกหมอนที่นอนหมด ต้องหากะละมังรองไม่ให้เลอะเทอะมากไป แกได้เรียนหนังสือก็เรียนที่โรงเรียนวัดอยู่ใกล้บ้านเดินไปได้ เงินกินขนมนี่ไม่มีหรอกยายในยากจนมากรับจ้างเขาได้บ้างแต่ยายก็ไม่แข็งแรง จำความได้แกก็ช่วยยายทำงานแล้วบางทีก็เก็บผักไปขายเปลี่ยนเป็นเงินมาซื้อข้าวสารน้ำปลา ผักที่เก็บไปขายไม่ได้ปลูกเพราะว่ามันไม่มีที่ดินของตัวเองเลยจะเอาที่ดินมาจากไหน ยายเล่าว่าปู่ย่าตาทวดในยากจนมากหากินหาอยู่กันตัวเป็นเกลียว ที่ดินปลูกกระต๊อบเนี่ยเป็นของคนที่เคยเป็นกำนันมาก่อนเขาสงสารก็ให้ยายมาปลูกอาศัยอยู่ได้โดยไม่คิดค่าเช่าสักบาท เขาคนนี้ก่อนโน้นเคยเป็นกำนันมาก่อนต่อมาก็ออกจากกำนัน ยายก็ว่าเขารู้จักชอบพอกับตาสมัยที่ตายังมีชีวิตอยู่ ผกาก็หวังไว้ว่าถ้าหากว่าแกโตทำงานหาเงินได้มากๆยายจะต้องสบายกว่านี้ ก็มีกันอยู่แค่2 คนแล้วแกก็อยากจะเรียนสูงๆแต่ก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าไม่มีเงิน ผลการเรียนของผกาพอใช้ได้ไม่น้อยหน้าเพื่อน แกเก่งวิชาภาษาไทยคณิตศาสตร์ก็ทำได้ดี แต่พอเรียนถึงป.5 เทอมที่2ก็มีปัญหา เพราะว่ายายเจ็บหนัก ก่อนป่วยนี่ยายไปหาเก็บผักเสร็จแล้ววันนั้นฝนมันตกหนักฟ้าผ่าเปรี้ยงที่ใกล้ๆยายเก็บผักอยู่ ยายตกใจเสียขวัญสั่นไปทั้งตัว กลัวจะโดนฟ้าผ่าตาย แกคิดว่าถ้าแกตายนี่ผกาจะอยู่ลำพังคนเดียวได้ยังไง แต่ผลที่สุดยายก็จากไป ลุงกำนันก็ช่วยทำศพยายให้จนเรียบร้อย ยายตายไปแล้วผกาก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง ลุงกำนันน่ะให้ผกาไปอยู่ที่บ้านด้วย ผกาก็เกรงใจลุงกำนันเขามากเขาก็ดีต่อยายแล้วก็แต่ต่อแกมาตลอด ลุงกำนันให้ไปอยู่ที่บ้านแบบลูกหลานเขาบอกอย่างนั้น แต่เมียลุงกำนันไม่ค่อยชอบใจนักอ่ะ ผกาก็ไปอยู่ช่วยเขาทำงานทุกอย่างแต่เมียลุงกำนันก็ไม่พอใจมักจะพูดกระทบกระทั่งทำนองว่าลูกก็ไม่ใช่หลานก็ไม่ใช่ไม่รู้จะเอามาเลี้ยงไว้ทำไม เมียลุงกำนันพูดหลายหนผกาก็ไม่สบายใจเลย คิดมากด้วยลุงกำนันก็คงไม่รู้เรื่องนี้เพราะว่าเมียพูดลับหลังเขา ผกาก็ตั้งใจว่าถ้าเรียนจบป.6 ก็จะไปหางานทำที่กรุงเทพแล้วค่อยมาหาทางเรียนต่อในภายหลัง แกก็อดทนต่อมาจนเรียนป.6 ได้เทอมหนึ่ง ลุงกำนันกับเมียเกิดบาดหมางกันรุนแรงมีปากเสียงเถียงกัน ฟังแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับตัวผกานี่แหละ เพราะเมียสงสัยว่าลุงกำนันจะเลี้ยงผกาไว้ทำเมีย ลุงกำนันก็บอกมันคิดบ้าๆนะเมียก็โต้ตอบว่าไม่ได้บ้าไม่ได้คิดเอาเองแต่มันมีแววจะเป็นอย่างนั้น ลุงกำนันก็พูดว่าแกพูดอย่างนี้เด็กมันจะเลิกนับถือเมียก็เถียงบอกว่าแกไม่ต้องมาพูดหรอกแกคิดอะไรข้ารู้หมดแหละ ลุงกำนันโมโหมากก็เอาปืนมายิงเปรี้ยงเปรี้ยงไม่มีใครเป็นอะไรนะเขายิงขึ้นฟ้า แต่ได้ผลก็ทำให้เมียเงียบได้ ผกาก็เสียใจที่เกิดเรื่องนี้แต่ว่าแกก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน ในระหว่างที่ยังคาราคาซังในเรื่องเรียน ลุงกำนันก็เลยพูดกับผกาบอกว่าไม่ต้องคิดมากก็อยู่ต่อไปเถอะครับไม่ได้คิดอะไรแกเองอย่างที่เมียเขาว่าหรอก ข้าเอ็นดูเองเหมือนกับลูกเหมือนหลานข้าสงสารเองตั้งแต่แม่เองนู่นแล้ว ผกาก็ก้มกราบลุงกำนัน ต่อมาเมียลุงกำนันเกิดสงสัยว่า ผกาน่ะจะเป็นลูกของลุงกำนันลุงกำนันอาจจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับแม่สติไม่ดีของผกา คราวนี้ลุงกำนันโกรธหน้าแดงก่ำเลยแต่ไม่พูดอะไรเลยเดินหนีออกจากบ้านไปเลย พอลุงกำนันพ้นประตูบ้านเมียก็มาจิกผมผกากระชากออกปากไล่ให้ไปให้พ้น และเอาเสื้อผ้าหนังสือเรียนมาโยนโครมลงไปจากบ้าน ผกาก็ร้องไห้พลางเก็บข้าวของทั้งหมดแล้วเดินร้องไห้ออกจากบ้านก็กลับไปอยู่ที่กระต๊อบเก่าทรุดโทรมมันยังอยู่ยังไม่ได้รื้อ รู้สึกกลัวมาก แต่ก็ได้อาศัยแสงตะเกียงเป็นเพื่อนนั่งกอดเข่าร้องไห้ สัก2 ชั่วโมงลุงกำนันก็มาชวนให้กลับไปที่บ้าน แต่ว่า ผกาสงสารลุงกำนันไปก็มีเรื่องกันอีกก็เลยไม่ไป ลุงกำนันก็บอกอยู่ที่กระต๊อบคนเดียวเนี่ยมันอันตราย เอ็งโตแล้วคนมันจะคิดไม่ดีไอ้คนเดี๋ยวนี้มันไม่เลือกเด็กเล็กมันยังไม่เว้นเลย ผกาก็บอกไว้ตรงๆว่าฉันไม่อยากเห็นลุงกำนันกับเมียทะเลาะกันอีกเขาก็ส่ายหัวไปมา คืนนั้นก็นอนที่กระต๊อบนั่นแหละลุงกำนันก็ มาอยู่เป็นเพื่อน วันต่อมาลุงกำนันพาผกาไปฝากให้อยู่บ้านญาติ อยู่มาจนกระทั่งแกเรียนจบป.6 ก็กราบเขากราบลาลุงกำนัน เข้ากรุงเทพกับคนแถวบ้านที่ทำงานโรงงานทำร่ม ทีนี้ผกาก็ได้ทำงานสมใจ ทำงานอยู่เกือบปีก็เกิดเรื่อง เพื่อนคนงานที่รู้ประวัติว่าแม่ของผกานี่เป็นบ้า ก็หาว่าผกาเป็นบ้าเหมือนแม่ ก็เรียกผกาอีบ้าบ้างอีบ้องบ้างนะแต่ผกาก็ไม่ได้ทำอะไรให้พวกเขาเลย เพียงแต่ไม่ชอบที่พวกเขาพูดนินทาว่าร้ายคนอื่น เสร็จแล้วแกก็ไม่คุยกับพวกเขาเขาก็หาว่าเป็นบ้า เขาช่วยกันแกล้งฟ้องหัวหน้าจนโดนให้ออก พอออกแล้วก็ต้องไปเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านอาหารย่านปิ่นเกล้า โดนแขกขี้เมาลวนลามบ้างบางคนก็ชวนไปนอน แกก็พยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้พวกเขาถูกเนื้อต้องตัว ทำให้เจ๊เขาไม่พอใจ ก็พูดกับผกาบอกว่ามันจะไปสึกหรออะไรนักหนานะจับนิดจับหน่อย เจ๊น่ะอยากจะให้ผกาปล่อยตัวให้แขกเพื่อเรียกแขกเข้าร้านเยอะๆ แต่ว่าผกาไม่ชอบเจ๊เตือนหลายครั้งจนกระทั่ง บอกให้ผกาออกจากงาน ต่อมาก็มาได้งานที่ร้านอาหารอีกแห่งหนึ่งอยู่ที่สนามเป้า ขายอาหารตามสั่ง ไม่มีแขกขี้เมาลวนลาม ทำงานที่ร้านนี้ดีเจ้าของก็ไม่ดุมาก ทำอยู่จนกระทั่งได้รู้จักกับพี่น็อตพี่น็อตนี่เป็นวัยรุ่นอายุ16ปี มากินข้าวที่ร้านบ่อยๆก็ชวนคุยจนสนิทกัน คบหาดูใจกันนานเกือบปีสุดท้ายก็เป็นของกันและกัน ก็ยอมรับว่ารักเขามากเขาเป็นผู้ชายที่ผการักเป็นคนแรกในชีวิต ต่อมาก็ตั้งท้องท้องโตขึ้นเรื่อยๆเจ้าของร้านเห็นว่าคงจะทำงานให้ไม่ไหว ก็พูดกับผกาตรงๆนะแกก็เข้าใจ เสร็จแล้วก็เลยบอกกับพี่น็อตเขาก็ตัดสินใจ พาเธอเข้าไปอยู่กับแม่ที่บ้านซึ่งก่อนหน้านั้นเขาก็เคยพาไปหาแม่หลายครั้งบ้านเขาอยู่สามเสน เป็นบ้านไม้สองชั้นเก่าทรุดโทรมกลิ่นเหม็นอับชื้น มันเป็นถิ่นที่เรียกกันว่าชุมชนแออัด หรือว่าสลัมมาแหละผู้คนอยู่กันอย่างหนาแน่น ตรอกซอกซอยเล็กๆแคบๆเดินสวนกันแทบไม่พ้น และคนแต่ในละแวกนั้นก็ล้วนแต่คนจนทั้งนั้นหาเช้ากินค่ำแก่งแย่งกันตะโกนด่าทอกันพูดจากันหยาบๆคายๆมันไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับผกาเพราะว่าเคยลำบากมาแล้ว ก็ยังอยู่ได้ แม่ของนายน็อตนี่อายุยังไม่40เป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว เข็นรถไปขายที่ปากซอย ผกาไปอยู่ก็ไปช่วยแม่เขาทุกวันขายของตอนเย็นไปเลิกเอาตอนดึกหมดเร็วก็เลิกเร็วขายไม่ดีก็ยืดเยื้อดึกมาก ก็บอกตรงๆว่าเหนื่อยแต่ก็ไม่เคยบ่นขอเพียงนายน็อตนี่ อยู่กับแกเท่านั้นแหละเขาก็ช่วยแม่บ้างหายตัวไปบ้าง ก็ไม่รู้ว่าเขาไปไหนถามเขาก็บอกว่าไปกับเพื่อนไม่ต้องห่วงถึงอย่างไร เขาก็รักเธอว่างั้น ท้องโตใกล้คลอดแล้ววันหนึ่งเขาก็พูดกับผกาบอกว่าเขามีอะไรจะบอก ผกาก็ถามว่ามีอะไรเหรอเขาก็ขอให้สัญญาว่าจะไม่โกรธเขาแล้วก็จะเก็บเป็นความลับด้วยนะ ผกาก็สัญญาเขาก็บอกว่าเขาติดยาบ้า ผกาตกใจมากแต่ก็ไม่พูดอะไรเขาพูดอีกว่าเขาไม่ตั้งใจอ่ะเพื่อนมันชวน ผกาก็ขอให้เขาเลิกเขาบอกว่าจะพยายาม ต่อมาผกาก็คลอดลูกเป็นเด็กผู้หญิง แม่เขามองดู ผกากับลูกอย่างไม่ยินดียินร้ายคล้ายๆจะเหน็ดหน่ายเหลือกำลัง เรื่องเสพยานี่นายน็อตบอกจะเลิกแต่ก็ไม่เลิกซ้ำเอามาเสพในห้องอีกด้วย เขาเผามันแล้วก็สูดควันเข้าไป ก็ทำให้ผกานี่โกรธเขามาก ก็ขู่ว่าถ้าเขาไม่เลิกเดี๋ยวเธอจะเสพมันบ้างเขาก็บอกว่ามันไม่ดีอย่าทำอย่างนั้นนะ ผกาก็น้อยใจเขาที่เขาไม่เชื่ออยากจะประชดอยากจะคือรู้ว่าเขาซ่อนยาไว้ที่ไหน วันหนึ่งตำรวจจับเขาในข้อหาลักทรัพย์มีของกลางอยู่ที่ตัวเขา ผกาตกใจแล้วก็เสียใจมากแม่เขาร้องไห้ เราไม่มีทางช่วยเขาได้เลยเขาก็เลยต้องไปอยู่ที่บ้านเมตตา ผกาเครียดมากแม่เขาก็เครียดไปช่วยกันขายของเราสองคนก็เหมือนคนบ้าว่างั้น สำหรับผกาในลูกก็ยังเล็กโอ้ไม่รู้ไปทำเวรทำกรรมที่ไหนเอาไว้ทำไมชีวิตถึงเป็นอย่างนี้ ผกาเขาบ่นนะ พร้อมกับนึกถึงคำพูดที่พระท่านบอกว่ากัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะโยม